แฟนๆ ทั่วโลกเฮ จองกุก BTS ประกาศข่าวดีสุดยิ่งใหญ่ หลังลุ้นมานานนับปี ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกพากันแตกตื่นสุดๆ เพราะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม แบรนด์ดังอย่าง Calvin Klein ได้ปล่อยคลิปของจองกุก BTS ออกมาให้ได้รับชมกัน ซึ่งทำให้หลายๆคนต่างพากันพูดถึงการเป็น brand ambassador กันมากมาย และกระแสตอบรับที่ปล่อยออกมาก็ดีเกินคาด ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า จองกุก BTS ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Ambassador ของ Calvin Klein คนล่าสุดเรียบร้อยแล้ว งานนี้บอกเลยว่าถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่แฟนคลับทั่วโลกรอคอย